สวัสดีครับวันนี้ มาอยู่กับ Ford EVEREST
นี่ เยี่ยมดิ สวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ
นัชชินเข้าไปนัชชินเข้าไป นัชชินมายืนคู่ด้วยเร็วมายืนคู่ด้วย Ford EVEREST นะครับ ปี 05 11 ที่นั่งเอ้ยไม่ใช่SUV ขนาด XXL XXL 7 ที่นั่งมาเร็วยืนเร็วยืนเลยเอารถเข้าไปเร็วรถเข้าไป รถเข้าไปกลับรถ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 รถสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับมาอยู่กับอะไรนะอีกที
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ Ford EVEREST
โอเคเยี่ยมเดี๋ยวพ่อเดินต่อ ตัวนี้ตัวพิเศษเป็นตัวออโต้ 4 wheel airbag ABS นะฮะขับเคลื่อน4ล้อเบาะหนังแอร์หน้าหลังแอร์แบ็กคู่นะครับคันนี้แค่ ไม่มีคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า central lock เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ เป็นเกียร์ออโต้ 4 wheel นะครับ ออโต้ 4 wheel มองข้างปรับไฟฟ้า central lock เบาะหนัง นะฮะเบาะหนังที่วางแก้วเยอะแยะ ครับผมไปดูที่เครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์นิ่มมากเพราะพวกนี้บรรทุกของหนักไม่ได้อยู่แล้วเสียง iPhone จะชัดหน่อยนะฮะเพราะว่าแต่ว่าเดิม มาก เพราะพวกนี้ไม่ได้มันบรรทุกหนักอยู่แล้วมันก็เหมือนรถเก๋งบรรทุกหนักไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่โทรมแน่นอนเครื่องเสียง iPhone โทรศัพท์ iPhone จะชัดหน่อยแต่ตัวจริงก็นุ่มๆนะฮะนุ่มๆเครื่องดีเซล นะครับดีเซลเทอร์โบ ดีเซลเทอร์โบ ทะเบียนสวยด้วยนะฮะทะเบียนสวยด้วยล้อยางเต็ม ล้อแม็กขอบ ล้อแม็กขอบอะไรนะแป๊บนะ16ล้อขอบ16ยางเต็ม ยางก็หึม นะครับ 4x4 ออโต้เบาะหนังนะครับ กระจกไฟฟ้าแอร์แบ็ก ABS เต็มเต็มออปชั่นเต็มเต็ม นะครับ เครื่อง 2,500 ซีซีประหยัดน้ำมันมาก นะครับออโต้ 2,500 ซีซีเบาะหนังมีบันไดข้างให้ มองข้างกระจกเป็นไฟเลี้ยว Ford EVEREST ออโต้ 4 wheel 4x4 <coughs> ขึ้นลงสะดวก7ที่นั่งกว้างๆเลยกว้างไหม กว้างนะ แอร์ ทุกจุด แอร์3จุด4จุดนะฮะเบาะหนังพับได้ ขึ้นลงสะดวกเพราะว่ามีบันไดข้างนะฮะมีบันไดให้ เราขายเพียง 149,000 บาทลืมบอกราคานะฮะแอร์1 2 3 4เบาะจะพับอย่างนั้นตัวนี้ก็จะพับเก็บของได้ตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็ เด็กๆก็นั่งได้3คน3ที่นั่งได้สบายๆนะครับก็จะพับอย่างนี้แล้วก็ ขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ขึ้นอย่างนี้เลยนะฮะ เก็บของได้นี่ยังนั่งได้ 3-4 คนนะถ้าพับอย่างเงี้ย ขนของได้สบายๆสเกิร์ตด้วยมีสเกิร์ตหลังคาให้ด้วยยางอะไหล่โอ้โหเนียบๆคันนี้เนียบไหมคันนี้เนียบมาก 149,000 บาทนะฮะ 149,000 บาทอันนี้ไม่แพงเลย ไม่แพงเลยกับ7ที่นั่งดีเซลเครื่องดีเซล7ที่นั่งล้อเลอะครบ ล้อครบ ล้อครบสีเดิมนะฮะน้ำเงินแท้ คันเบลเลอร์เบเทอร์คันมะใหญ่คันใหญ่โตเลยแหละ คันใหญ่เลยนั่งสบายรถใหญ่ๆนี่นั่งสบายขับสบายนะฮะ ขับขี่สบาย ขับขี่สบายไม่ต้องกลัวปลอดภัยแน่นอนเพราะเขาคือ FORD นะครับตระกูล FORD นี่บอกได้เลยว่า แกร่ง 149,000 บาทรถปี 05 เครื่อง 2,500 ดีเซลเทอร์โบ แบ็ก ABS กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ ออโต้ 4 wheel drive นะครับขับเคลื่อน4ล้อ นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามระวังมิจฉาชีพนะครับถ้าเราตั้ง 140,000 มันจะตั้ง 70,000 นะฮะพวกคุณก็รีบเลยโปรดดู สินค้าตัวอย่างแอดมินเรามีหลายคนนะฮะแอดมินเรามีหลายคนมากเรายิงหลายคนมากเรายิงเยอะมากพยายามนะครับดูว่าเอ้ยคนนี้ทำไมถูกจังเอ้ยคนนู้นตั้ง 149,000 149,000 149,000 149,000 ทำไมเล่านี้ 80,000 นะมิจฉาชีพแน่นอนครับเยอะด้วยนะครับฝากระวังกันด้วย สวัสดีครับ